เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ กับผมนายมณฑล เกียรติคุณสิริ เลขประจำตัวนักศึกษา หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก รุ่น ยี่สิบเจ็ด ห้องหนึ่ง หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ขอรายงานผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา ดังต่อไปนี้ สถานที่ฝึกประสบการณ์การบริหารสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ที่ตั้ง สองร้อยสิบ ถนนจีระ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้บริหารพี่เลี้ยง นางสุนันท์ สิทธิศาสตร์ สถานที่ฝึกประสบการณ์การบริหารการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ตั้ง ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้บริหารพี่เลี้ยง นายเอกราช ชวีวัฒน์ สภาพบริบทสถานที่ฝึกประสบการณ์การบริหารสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ดังต่อไปนี้ ประวัติความเป็นมา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการจัดตั้งศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอ กิ่งอำเภอ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ลงนามโดยนายปราโมทย์สุขุม รัฐมนตรีช่วยว่าการรักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันสำนักบริหารการศึกษานอกโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนภารกิจหน่วยงานใหม่ และได้เปลี่ยนชื่อหน่วยงานมาเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จึงประกาศให้ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมือง เปลี่ยนชื่อหน่วยงานใหม่เป็น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาข้อมูลด้านการบริหาร ผู้บริหารได้แก่ นางสุนันท์ สิทธิศาสตร์ข้อมูลกศน.ตำบลในสังกัด และนักศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มีกศน.ตำบลในสังกัดจำนวน สิบเก้า แห่ง นักศึกษาระดับประถม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม คน รวมนักศึกษาทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนข้อมูลด้านบุคลากร กศน.อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลด้านบุคลากร ข้าราชการจำนวน หก คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน บุคลากรทางการศึกษา สอง คน ครูอาสาสมัคร กศน. สี่ คน ครูกศน.ตำบล สี่สิบแปด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สอง คน ครูประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่ง คน บรรณารักษ์จ้างเหมา สอง คน พนักงานบริการ สอง คน รวมบุคลากรทั้งหมด หกสิบแปด คนต่อไปเป็นสภาพบริบทสถานที่ฝึกประสบการณ์การบริหารการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบุรีรัมย์ประวัติความเป็นมา สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ประกาศจัดตั้งศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก และได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้าง ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ทำการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่บริเวณ กม ห้าถึงหก ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดบุรีรัมย์ หรือเรียกชื่อว่าสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ สืบเนื่องจากการประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสถานะเป็นหน่วยงานทางการศึกษา มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง ตั้งอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ข้อมูลด้านการบริหาร ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ นายเอกราช ชวีวัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ นางสาวภกาวดี สุขสิริสวัสดิกุล ข้อมูลสถานศึกษาในสังกัด สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่ง ดังนี้ โซนภูกระโดงได้แก่ กศน.อำเภอเมือง กศน.อำเภอลำปลายมาศ กศน.อำเภอชำนิ และกศน.อำเภอบ้านด่าน โซนเราสู้ได้แก่ กศน.อำเภอพลับพลาชัย กศน.กศน.อำเภอห้วยราช กศน.อำเภอประโคนชัย กศน.อำเภอบ้านกวด และกศน.อำเภอกระสัง โซนฝั่งมูล ได้แก่ กศน.อำเภอคูเมือง กศน.อำเภอแคนดง กศน.อำเภอสตึก กศน.อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ กศน.อำเภอพุทไธสง และกศน.อำเภอนาโพ โซนพนมรุ้ง ได้แก่ กศน.อำเภอนางรอง กศน.อำเภอปะคำ กศน.อำเภอหนองกี่ กศน.อำเภอโนนสุวรรณ กศน.อำเภอโนนดินแดง กศน.อำเภอหนองหงส์ กศน.อำเภอละหานทราย และกศน.อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ข้อมูลด้านบุคลากร บุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ ข้าราชการจำนวน สาม คน ลูกจ้างประจำจำนวน สอง คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบ คน พนักงานบริการจำนวน สี่ คน รวมบุคลากรทั้งหมด สามสิบเก้า คนสภาพปัญหาที่พบเกี่ยวกับการบริหารการศึกษา ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาครั้งนี้ ได้พบสภาพปัญหาอยู่ สอง ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่ หนึ่ง ในด้านงบประมาณ จากช่วงระยะเวลาของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาพบว่า งบประมาณในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมของปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าช้ากว่าทุกปีงบประมาณที่ผ่านมาทำให้การจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ ปัญหาประเด็นที่สอง ด้านการนิเทศติดตาม ช่วงระยะเวลาของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา ซึ่งตรงกับช่วงเวลาของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถนิเทศติดตามงานและกิจกรรมการศึกษาได้ตามแผนการนิเทศที่กำหนดไว้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสามแนวทางในการวางแผนในการแก้ไขปัญหา ประเด็นที่หนึ่ง ด้านงบประมาณ จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณในกิจกรรมหลักไว้ก่อนล่วงหน้า เพื่อให้สามารถดำเนินการจัดกิจกรรมได้โดยเร็วที่สุด ทันทีที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ประเด็นที่สอง ในด้านการนิเทศติดตาม เพื่อให้การดำเนินการนิเทศติดตาม สามารถดำเนินการได้ตามแผนการนิเทศที่กำหนดไว้ จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นการนิเทศออนไลน์ โดยนำเสนองานและกิจกรรมผ่าน Google Hangout Meet แทนการนิเทศติดตามแบบเดิม กับผมนายมณฑล เกียรติคุณสิริ ขอจบการรายงานผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ